ถ้าเห็นว่าผลงานของผมนั้นมีคุณค่าพอนะครับ ท่านสามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกได้แล้วนะครับ ตอนนี้เพื่อที่จะสนับสนุนช่อง เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นเองนะครับผม ดังนั้นกระผมก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่สมัครเป็นสมาชิกของช่องของกระผม โดยการคลิกตามลิงก์ใต้คลิปต่างๆ ได้แล้วณตอนนี้นะครับผม 2นะครับของอัปโหลดม.4 นะครับนะ เข้าในเนื้อเรื่องเลยครับผม มาเรียนเรื่อง family members นะครับ member แปลว่าสมาชิกนะครับ สมาชิกในครอบครัว vocabulary คำศัพท์นะครับนะ speaking การพูด family and relative นะครับ ก็คือครอบครัวและก็เครือญาติ เริ่มตั้งแต่ grandparent นะครับ grandparent แปลว่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับ แปลได้ 4 ท่านนะครับนะคำว่า grandparent เนี่ย แต่ถ้า grandfather นะครับ แปลว่าคุณปู่คุณตานะครับ แต่ถ้า grandmother แปลว่าคุณย่าคุณยายนะครับ relative แปลว่าเครือญาตินะครับ aunt นะครับ แปลว่า คุณป้าหรือคุณอาคุณป้าหรือคุณน้าผู้หญิงนะครับนะ ที่เป็นผู้หญิงนะครับ เป็นป้าหรือเป็นน้าก็ได้ แต่เป็นผู้หญิง uncle นะครับ แปลว่าผู้ชายนะครับ หมายถึงผู้ชายที่เป็นลุงหรือเป็นอานะครับ นะแต่เป็นผู้ชาย cousin แปลว่าเครือญาติ สตีฟชื่อคนนะครับนะสตีฟเป็นคุณปู่หรือคุณตานะครับนะซอรี่เป็นคุณย่าหรือคุณยายในที่นี้นะครับ เขาพูดถึงครอบครัวของใครครับ พูดถึงครอบครัวของเจนนะครับนะ มันเจนเป็นตัวยืนนะครับนักเรียน ดังนั้นนะครับ grandfather ก็คือคุณตานะครับนะคุณตาชื่อว่าสตีฟคุณยายชื่อว่าซอรี่นะครับ คุณตาสตีฟคุณยายซอรี่นะครับ มีลูกสองคนนะครับนะนั่นก็คือมาร์กกับ คาโรนะครับ มาร์กไปแต่งงานกับลินนะครับนะ และก็มีลูกมาสองคนก็คือแองจี้กับทอม สามคนนะครับผมแองจี้ทอมแล้วก็เจนนะครับเจนเป็นน้องสุดท้อง ส่วนคาโรนะครับไปแต่งงานกับโทนี่นะครับมีลูกมาหนึ่งคนชื่อว่าไมค์จบนะครับนี่เขาเรียกว่าผัง Family Tree นะครับ ทีนี้มาดูคำตอบกัน คำตอบเขาบอกว่า look at the Jane's family tree นะครับคือผังต้นไม้ครอบครัวของเจน Circle นะครับให้วงกลม the correct name ชื่อที่ถูกต้อง Jen's grandmother นะครับก็คือคุณยายของเจนนั้นชื่ออะไรนะครับตอบว่าชื่อซอรี่นะครับ Jen's grandfather นะครับ คุณตาของเจนชื่อสตีฟนะครับตอบสตีฟ Jen's father นะครับคุณพ่อของเจนชื่อว่ามาร์คนะครับ Jen's mother นะครับหรือว่า mum คุณแม่ของเจนชื่อว่าคาโรนะครับ Jen's uncle นะครับ uncle ในที่นี้ก็ต้องแปลว่าลุงนะครับนะ ลุงของเจนนะครับ ลุงของเจน uncle เดี๋ยวนะครับไหนลุงของเจน ไม่ใช่ลุงโทษทีครับนะเพราะว่าคาโรนะครับ เป็น แม่นะครับนะแม่ ชื่อว่าคาโร แล้วก็ อ๋อไม่ใช่เดี๋ยวโทษทีครับแหมคุณครูก็โทษทีครับโทษทีครับโทษที คาโรเป็นน้องสาวนะครับนะ คาโรเป็นน้องสาววันคาโรไปแต่งงานกับโทนี่โทนี่ก็ถือว่าเป็นคุณอานะครับนะอาผู้ชายนะครับ uncle ในที่นี้ก็อาผู้ชาย นะครับมาร์กนี่แต่งงานกับลินนะครับแม่ของเจนชื่อว่าลินนะครับโทษทีนะ แหมคุณครูดูรีบไปหน่อย นะครับคาโรนี่เป็นน้องสาวนะครับนะเนี่ยพ่อแม่เดียวกันนะครับ วันคาโรไปแต่งงานกับโทนี่โทนี่ก็จะเป็น uncle นะครับ uncle ตรงนี้ตอบโทนี่นะครับ uncle ตอบโทนี่ นะครับ นี่แม่ของเจนเมื่อกี้นะครับตอบลินนะครับไม่ได้ตอบคาโรนะครับ ส่วน aunt นะครับ aunt ในนี้ก็แปลว่าคุณอานะครับนะน้องของพ่อชื่อว่าคาโรนะครับ นะ พี่ชายของเจนนะครับนะ พี่ชายของเจนมีทั้ง ไม่ใช่นี่เป็นพี่สาวนะครับนะพี่ชายก็ต้องชื่อทอมนะครับ ชื่อทอม ส่วนพี่สาวของเจนนะครับชื่อว่าแองจี้นะครับนะ แล้วก็เครือญาตินะครับเครือญาติในที่นี้ก็คือไม้นะครับนะเป็นลูกพี่ลูกน้องกันหรือแปลว่าลูกพี่ลูกน้องนะครับจบไหมนะครับจบนะ ทีนี้เขาบอกว่าตรงตอบคำถามเหล่านี้นะครับ Who is an only child ใครนะครับเป็นลูกคนเดียวนะครับงั้นตอบไม้นะครับนะไม้เป็นลูกคนเดียวของคุณแม่ คาโรกับคุณพ่อโทนี่นะครับตอบไม้เขาตอบมาให้แล้วนะครับนี่คือหนังสือก็ตอบมาให้แล้ว ข้อที่2นะครับก็ถามว่าใครเป็นคุณพ่อคุณแม่ของเจนนะครับเราต้องตอบ2ท่านนะครับนะคุณพ่อคุณแม่ของเจนนะครับ parent แปลว่าคุณพ่อคุณแม่นะครับคุณพ่อก็คือชื่อว่า มาร์คนะครับถ้าคุณครูจำไม่ผิดเมื่อกี้คุณแม่ชื่อว่าลินนะครับ สตีฟโทษอ๋อมาร์คถูกแล้วครับ มาร์คกับลินถูกแล้วนะครับ ส่วนคุณตาแล้วก็คุณยายของเจนนะครับ ชื่อว่า แหมคุณครูขี้ลืมชื่อนะครับสตีฟกับซอรี่นะครับนะสตีฟกับซอรี่ ส่วน ลูกชายของลินนะครับ ลูกชายของลินก็คือพี่ชายของเจนนั่นเองชื่อว่า คุณครูขี้ลืมจริงๆนะครับชื่อว่าทอมนะครับ แล้วก็ภรรยาของโทนี่นะครับภรรยาของโทนี่ นะภรรยาของโทนี่คือใครครับ คุณครูทำไมขี้ลืมอย่างนี้นะ ภรรยาของโทนี่ชื่อว่าคาโรนะครับนะคาโรนะครับซึ่งเป็นน้องสาวของคุณพ่อนะครับคุณพ่อของลินนะครับ สามีของลินนะครับสามีของลินนี่ก็คือคุณพ่อนะครับนะ <laughs> คุณพ่อของเจนนะครับคุณพ่อของเจนชื่อว่าอะไรนะแหมไม่คุณครูขี้ลืมจริงๆนะชื่อว่ามาร์คครับชื่อว่ามาร์ค แล้วก็ลูกสาวของซอรี่นะครับนะ ลูกสาวของซอรี่ ซอรี่นะครับมีลูกสาวหรือเปล่าซอรี่ อ๋อซอรี่คือคุณยายนะครับคุณยายมีลูกสาวนะครับชื่อว่าคาโร จบนะครับนะแหมคุณครูนี่ไม่ค่อยจำเลยนะครับนะ โอเคคุณครูไม่เขียนให้ตรงนี้นะครับคือต้องการที่ให้นักเรียนดูไปด้วยนะครับจะได้ไม่ถึงเข้ามาถึงลอกเลยนะครับว่าชื่ออะไร โอเคจบนะครับหน้า12ไปต่อหน้า13ต่อเลยครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.